สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพี่บิวตี้จะมารีวิวนะคะ หนังสือสรุปสอบสภานะคะ ทั้ง 8 วิชา โดยวันนี้นะคะจะเป็นหนังสือสรุปเนื้อหาเนาะซึ่งมีทั้งหมด 8 วิชานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิชาแรกกันเลยนะคะ ที่บิวตี้จะมารีวิวนะคะ วันนี้เลยนะคะจะเป็นเล่มของวิชาผดุงครรภ์นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าหนังสือนะคะเป็นขนาด A5 เนาะซึ่งพกพาง่ายพกพาสะดวก หลายคนอาจจะสงสัยพี่บิวตี้คะขนาด A5 นี่มันขนาดไหนเลยคะหนูกะไม่ได้เลยเนาะก็ถ้าใครเนาะ มี A4 เนาะในมือนะคะ สามารถเอา A4 มาพับครึ่งนะคะ พับแบบนี้เนาะก็จะได้เป็นขนาดของหนังสือขนาด A5 นะคะ ก็คือเป็นครึ่ง A4 นั่นเองนะคะเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะหนังสือสรุปเนื้อหาของพี่บิวตี้นะคะ ก็เนื้อหานะคะจะเรียงตามบูปินของสภานะคะ สามารถเปิดไปดูที่หน้าสารบัญได้เลยเนาะต้องบอกว่าอ้างอิงมาจากบูปินของสภาเลยนะคะ รับรองว่าอ่านแล้วสอบผ่านสภาแน่นอนนะคะแล้วก็พี่บิวตี้ก็จะมีแถมพวกเทคนิคการทำข้อสอบอะไรต่างๆ ให้ไปด้วยนะคะ สำหรับเนื้อหาภายในเล่มนะคะก็คือ เนื้อหาจะเป็นเนื้อหาที่สั้นนะคะ กระชับเนาะอ่านเข้าใจง่ายนะคะ มีเทคนิคจำมากมายจากพี่บิวตี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมี mapping เชื่อมโยงเนาะแล้วก็จะเห็นว่ามีภาพประกอบนะคะ ก็คือเป็นภาพสีทั้งเล่มนะคะ รับรองว่าซื้อไปแล้ว คุ้มค่าคุ้มทุนแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออ่านแล้วสอบผ่านแน่นอนนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีตารางเปรียบเทียบโรคต่างๆนะคะ ทั้งมีความเหมือนแล้วก็ความคล้ายคลึงกันเนาะแล้วก็มีเทคนิคนะคะ เป็นเทคนิคที่บิวตี้ใช้ในการทำข้อสอบในเรื่องอะไรต่างๆพี่บิวตี้ก็จะมาแชร์เนาะในเล่มนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อเนาะหรือว่าสอบถามได้มาทุกช่องทางนะคะ แต่ว่าช่องทางหลักๆนะคะ ก็จะมีใน Line My Shop นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปกดสั่งได้นะคะ หรือว่าอยากสนใจเนาะมาสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถไปสอบถามนะคะ ในช่องทางการติดต่อของ Beauty มีทั้งหมด 5 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอบสภา biwtynurse นะคะ แล้วก็มี YouTube IG TikTok Twitter นะคะ ชื่อว่า biwty_nurse นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Beauty ด้วยนะคะ ก็สำหรับวิชาต่อไป Beauty จะมารีวิววิชาอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า